สื่อจากนานาชาติต่างพากันส่งแรงใจให้ชาวไทยปลอดภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนในครั้งนี้ ได้สร้างความเสียหายอย่างหนักทั้งในประเทศพม่า ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์แผ่นดินไหว และประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเหมือนกันจากการสั่นสะเทือนในครั้งนี้ เหตุแผ่นดินไหวขนาด 8.2 ริกเตอร์ที่เกิดขึ้นในพม่าได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมาถึงประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและมีอาคารสูงเป็นจำนวนมาก รายงานเบื้องต้นระบุว่าตึกสูงในย่านจตุจักรได้พังถล่มลงมา นั่นจึงส่งผลให้คนงานจำนวนมากติดอยู่ใต้ซากอาคาร เจ้าหน้าที่กู้ภัยของไทยกำลังเร่งค้นหาและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากใต้ซากปรักหักพังออกมาอย่างเต็มที่ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอุปสรรค การเข้าถึงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากโครงสร้างอาคารที่พังทลายลงมาทำให้ต้องใช้เครื่องมือหนักในการกู้ภัยเพื่อค้นหาและนำตัวผู้รอดชีวิตออกมาอย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างทำงานแข่งกับเวลา ท่ามกลางความหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากอาคารออกมาได้โดยเร็วที่สุด ในขณะเดียวกันภาครัฐและองค์กรต่างๆ ก็ได้เร่งจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อรองรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้โดยมีอาสาสมัครและบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทั้งด้านอาหารน้ำดื่มและที่พักพิงชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัย เหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติเป็นอย่างมาก สื่อในภูมิภาคอาเซียนและสื่อจากทั่วโลกต่างรายงานข่าวนี้อย่างรวดเร็ว โดยให้ความสนใจกับสถานการณ์ในประเทศไทยเป็นพิเศษ หลายประเทศได้แสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้ชาวไทยผ่านช่องทางต่างๆสื่อชั้นนำจากหลายประเทศเช่น BBC หรือ CNN ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในครั้งนี้อย่างต่อเนื่อง โดยเน้นไปที่ผลกระทบในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเมืองที่ไม่ค่อยประสบกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงเช่นนี้มาก่อน ในขณะที่สื่อในอาเซียนต่างก็ให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการกู้ภัยและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศไทย และนอกจากนี้นะครับชาวเน็ตจากหลายประเทศต่างโพสต์ข้อความให้กำลังใจให้กับชาวไทย ความสามัคคีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับได้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนและประชาคมโลก แม้ว่าภัยพิบัติในครั้งนี้จะสร้างความเสียหายและความสูญเสียเป็นอย่างมาก แต่การได้รับแรงสนับสนุนจากนานาประเทศก็เป็นสิ่งที่จะช่วยเติมเต็มกำลังใจให้กับชาวไทย และเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่สถานการณ์ยังคงดำเนินต่อไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยก็ยังคงทำงานอย่างไม่ลดละเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย และหลายฝ่ายก็เริ่มหารือถึงมาตรการป้องกันและการรับมือกับภัยพิบัติในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับถือเป็นบทเรียนสำคัญ ที่จะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติ รวมถึงการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุดแม้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้คือ ความช่วยเหลือกันจากชาวไทยที่อยู่ในประเทศ รวมถึงแรงใจจากประชาคมโลกที่จะเป็นกำลังใจสำคัญในการฟื้นฟูประเทศ และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนรวมถึงชาวต่างชาติได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า นี่มันช่างเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมาก ฉันขอให้ทุกคนที่ประสบภัยจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้รอดจากสิ่งที่เกิดขึ้น และขอให้ทุกคนปลอดภัยกันทุกคน ไม่ว่าจะชาวไทยหรือชาวพม่าเราต่างก็มีชีวิตที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน และมีลมหายใจเหมือนกันเราต่างกันแค่การดำรงชีวิตในแต่ละประเทศเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป สวัสดีฉันเป็นคนไทย เหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ถือเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุด สั่นสะเทือนเกือบทั้งประเทศนี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว และเรายังคงต้องระมัดระวังอีกต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ในฐานะผู้ที่เคยประสบกับแผ่นดินไหวในลักษณะที่เจ็บปวด ฉันขอให้ทุกคนฟื้นตัวโดยเร็วจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่คือความรักจากตุรกี ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเป็นชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และจริงๆ แล้วฉันรู้สึกเครียดมาก เพราะเมื่อคืนฉันนอนไม่หลับด้วยซ้ำ เมื่อวานเป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงจริง ๆ นี่ถือเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่เราเคยประสบมาดังนั้น จงอยู่อย่างปลอดภัยนะทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อไป เราขอแสดงความเสียใจฉันมาประเทศอินโดนีเซีย ฉันจำได้ว่าในปี 2018 ที่บ้านของฉันแผ่นดินไหวน่ากลัวมาก ฉันขอให้คุณปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ จากที่เกิดขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองเช่นนี้ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีอาคารทั้งหลังก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และผนังก็แตกร้าวก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลงราวกับหอคอยในทะเลทราย เสียงกรีดร้องดังไปทั่ว ควันและฝุ่นปกคลุมทั่วทั้งโรงงานนั่นทำให้ฉันมองเห็นไม่ชัดเจน ผู้คนวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนกบางคนคุกเข่าลงเพื่อขอความช่วยเหลือ บางคนได้แต่จ้องมองซากอาคารต่างๆ ที่ร่วงลงมาอย่างว่างเปล่า ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ดูเหมือนเป็นหนังสยองขวัญเมื่อเห็นว่าอาคารเหล่านั้นพังทลายลงอย่างไร ที่น่าตกใจคือบางแห่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง และล้มลงเหมือนหอคอยในทะเลทราย นี่ช่างเป็นเรื่องที่น่าตกใจยิ่งนัก ความคิดเห็นท่านต่อไป เมื่อฉันได้เห็นแผ่นดินไหวด้วยตาของตัวเองฉันจึงเข้าใจว่าความกลัวขั้นสูงสุดคืออะไร พื้นดินจะสั่นสะเทือนอาคารจะพังทลายลงท่ามกลางเสียงกรีดร้อง ควันและฝุ่นบดบังทุกสิ่ง และฉันจะเห็นความตื่นตระหนกและสิ้นหวัง ฉันต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ที่กัมพูชาก็มีแผ่นดินไหวเหมือนกันวันนี้ป้าฉันบอกว่าที่ทำงานของเธอเกิดแผ่นดินไหว แต่เธอสบายดี ฉันคิดว่าเป็นเพราะความฝันของเธอความฝันของเธอจึงเป็นจริง เธอฝันว่าเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย และถ้ามีคนไทยอยู่ที่นั่นฉันก็จะขอให้พวกเขาปลอดภัย ความคิดเห็นท่านต่อไป ที่ตั้งทางในภูมิศาสตร์ของประเทศไทยไม่เหมือนกับญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์ดังนั้นผลกระทบที่ประเทศไทยได้รับจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ฉันมองว่าเมียนมาน่าจะเป็นชาติที่ได้รับผลกระทบแรงกว่าชาติไทย ฉันจึงขอให้ทุกคนปลอดภัย และหวังว่ารัฐบาลไทยจะหาความปลอดภัยมาช่วยเหลือเราในอนาคต ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันมาจากเมืองพม่าประเทศของเราต้องการความช่วยเหลือจากนานาชาติ ในตัวเมืองของเราได้รับผลกระทบหลายแห่ง และมีผู้คนจำนวนมากต้องทนทุกข์ทรมาน หลายคนไม่มีที่พักพิงที่ปลอดภัยฉันหวังว่าความช่วยเหลือจากนานาชาติจะมาในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่เป็นฉากที่น่ากลัวมากฉันไม่คิดว่าส่วนอื่นๆของโลกจะเข้าใจถึงสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้าเมื่อเห็นตึกพัง นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่งที่เราได้เห็นคนอื่นประสบกับโศกนาฏกรรมเช่นนี้ ฉันต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียหายเป็นอย่างยิ่ง ความคิดเห็นท่านต่อไป พวกเราชาวฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งเดียวกับคุณทั้งเมียนมาและไทย เราขอให้คุณมีชัยชนะที่แข็งแกร่งและลุกขึ้นมาอีกครั้ง เราขอแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างสุดซึ้งต่อพี่น้องชาวเอเชียทุกคนที่โศกเศร้า คุณจงเข้มแข็งและผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปให้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ฉันคิดว่าเนื่องจากอาคารส่วนใหญ่ในกรุงเทพไม่ได้ออกแบบและสร้างขึ้นให้ต้านทานแผ่นดินไหว ความเสียหายทางโครงสร้างที่ได้รับจากเหตุการณ์นี้ อาจนำไปสู่ความจำเป็นในการตรวจสอบความปลอดภัย การซ่อมแซมหรือการเสริมกำลังสำหรับอาคารจำนวนมาก โดยไม่ตั้งใจในอนาคต ดังนั้นอาจเกิดค่าใช้จ่ายใหม่ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันมาจากประเทศไทยแต่อาศัยอยู่ที่อเมริกาฉันหวังว่าคุณจะอ่านความคิดเห็นนี้ ฉันเป็นห่วงครอบครัวของฉันอย่างมากในคลองเตย หากคุณมีโอกาส คุณจะสามารถเข้าไปใกล้ย่านนั้นเพื่อดูว่าทุกอย่างหลังแผ่นดินไหวจะเป็นอย่างไร ฉันขอให้ทุกคนในประเทศไทยรอดพ้นจากสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ รวมถึงชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ